อ้าวนี่มาตั้งขายของกันอีกแล้วขายอะไรขายอะไรจ๊ะ ฮะ ขายอะไร ดูหัวเราะไม่ยอมตอบไหนดูสินค้าก่อนเด้
ลูกโป่ง เอาไว้
มีเยลลี่ กับลูกโป่ง อ่ะยิ้มให้กล้องหน่อยแล้วโบกไม้โบกมือ เงียบเลยเงียบเลยดูคนนี้งง
ยกมือ
อะไรเนี่ย เอาโดนลูกโป่งตีหัว
ยกมือดิ
เอา
เจ้าลูกโป่งแตกน่ะ
<laughs>
ให้เอาต้องอ่านมั่งยกมือนะเอาเลย เฮ้ยใช่ไม่ได้แล้วลูกโป่งแตก ตัวไม่ของอ่ำ
อร่อยนะ
ยิงส่งบุตร
อืม
เฮ้ยอันนี้มัน ทุบได้นานมั้งเมื่อก่อนนี้
ฝั่งตรงข้ามมาโจมตีแล้วไง
ของใครเอ่ย
ห้องนอนห้องนอนไม่เอา
อ่ะเก็บเอาไว้
น้องขับรถเหรอคะ
น้องกินนมกล่องไหมล่ะเนี่ยให้หมด
เหลือกินน้ำก่อน
อ่ะ
น้องร้องเพลงเลย
อุ้ย
เอาไหมมันเปื้อนน้ำปลา อุ้ยหมาสีขาว
ชอบเปล่า
โอ้มาอีกแล้ว
นี่ดูลูกโป่ง
วัว
ดูลูกโป่งมันจะใหญ่ขึ้นนี่
นี่อยู่ซีวีใหญ่เปล่า
ดู
น้อง
โอ้ลูกใหญ่เลย ใหญ่เลยตูม
เอาอีกไหมเนี่ยเอาใหญ่อีกป่ะ
ไม่เอา
<laughs>
แล้ว
เจ๊
เอาใหญ่อีกไหม
เจ๊ขอเฮ้อะเดี๋ยวมันบึ้ม
มัดได้เปล่า
กลัวจะเบิดอ่ะ
ง่ายๆเสร็จแล้ว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับโอ้ดูดิลูกมันเริ่มเลย
ขอบคุณค่ะยัง
จะเอาออกอีก เอา อะไรอยู่นี่ครับให้เป่าอีกลูกนึงเหรอ
เป่าอีกแล้ว
หมดแรงแล้วให้ลูกแบบนู้นเลยป่ะ
ตาย
เอาลูกแบบนู้นเลย
เอาเท่านี้ป่ะ
น้องเล่นลูกโป่ง
พี่บีระเบิดแล้วระเบิดแล้ว
อ๋อได้แค่นี้
ไม่ระเบิดหรอกถือให้ดี
ได้แค่นี้ได้แค่นี้
อ๋อสีเขียวไม่เป็นไร
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว
น้องพี่โซดาเขาจะเอา
พี่โซดาจะเอาลูกเท่านี้
พอยังจีบี
ระเบิดระเบิด
น้อง
พอแล้ว
พอแล้ว ระเบิดแล้วอุ่นหูอุ่นหู อุ่นหูแล้ว ไม่มีแล้วเอาไม่ระเบิดละ
บุ้ม
ระเบิดแล้ว
พอแล้ว
ระเบิดแล้ว เอาแค่ไหน แค่นี้นะ เอาแค่นี้นะ เอาเล็กอีก
น้องเล่นลูกโป่ง
เอาเล็กอีก โอ้ยไข่ตดเหม็นเปล่าไข่ตด
น้องอะตดน้องตดเปล่า
รถ
เปิดอือมา
เอาแค่นี้ป่ะแค่นี้นะ เอาเล็กๆเลยเหรอแล้วจะให้เป่าใหญ่ทำไมวะ พอยัง
ยัง
โอ้ยพี่โซดาไม่ค่อยกล้าเล่นลูกใหญ่
แค่นี้ป่ะ เอาแค่นี้ป่ะ
สู้น้องไม่ได้เลยเนาะ
พอยัง
ยัง
หลอกให้เราเป่าเหนื่อย
น้อง ปาลูกโป่งเลย
พอแล้ว
พอแล้วด้วยเอาไหนบอกหนูสีเขียวไม่เอาแล้วไง อันนี้ของพี่โซดาเขา
นี่ของหนูสีเขียว
อันนี้เอาเขียวนู้น
เอาเขียวอันนู้นอีกโอ้
นี่เขียวเหมือนกันเนี่ยอันเดียวกันเลยเนี่ยมีการ์ตูนด้วยมัดผมจุกด้วย
เดี๋ยวเอาเขียวอันนู้นอีก
เอาของ
เอาสีขาวด้วย
สองอันเลยเหรอ
เข่าฉันเปิดแล้วนะจีบี
ไม่ใหญ่เกิน
ใหญ่เกิน ใหญ่เกินทำไงอ่ะ อ๋อใหญ่เกิน
เดี๋ยวลองดูดิ ลองแก้ดูดิได้เปล่า
ก็ดูนะมันจะตด ลูกโป่งจะตดแล้ว
จะแกะไหวหรือเปล่าเนี่ย
น้อง
จะไปจะตัดเลย ไอ้ใครจะตัด
เป็นตด
อ้าว ยังไม่ทันตดเลย
ยังไม่ทันตดเลย
โอ้ไม่ไหวอะไปเอาลูกไม้มาเป่าเหอะ
โซดา
น้อง
ส่งกระถายด้วย
ลูกโป่งกระทา
ร้องเพลงดิ
ร้องเพลงเป็นเปล่า
โอเคไม่เป็น
อ้าว กูก็ยังไม่ชะจะให้ร้องเพลงได้ไง
ชี้อะไรชี้อะไร
ที่กระเป๋าไป
เอาให้จบเลย
โอ้อะไรน่ะ
เราให้จบเลยเดี๋ยวถ่ายรูป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เต้นด้วยเต้นด้วย
เอามาแล้ว
ตกน้ำไปแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตกน้ำไปเลย
แล้วชีโนโกโบเด
แล้ว
ร้องเพลงชีดิ
ร้องเพลงร้องเพลงเพลงอะไรนะ เพลงอะไรนะ
เพลงเกาหลี
เพลงเกาหลี ชิคโกโบะชิคโกโบะ
<laughs>
ใช่ป่ะ
ไม่ใช่ละ
ชิคโกโบะชิคโกโบะ
เร็ว น้อง น้องเร็วนะ
เดี๋ยวน้องซีดีก็จะเป็นดีวีดี
น้องชี้เร็วชี้ ว้าย <laughs>
อ่า
ตาย
ไหนบอกอันนี้แตกไงทำไมอันนู้นแตกหมดอ่ะ
อุ้ย ลูกโป่งดัง
มามาไม่มาเดี๋ยวเป่าให้น้องมา
ดูพี่นนท์โป๊มาเลย
ชิคโกโบะชิคโกโบะ
ไก่ทำไมล่ะ
เอาลูกโป่งใหญ่ทำไมโทษอีกโทษคนเป่าอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาใหญ่หมดเลย
เอาลูกโป่งใหญ่
เออ
แตกเลยอ่ะ
เออไข่เป่าวะแตกเลย
ใครเป่าแตกเลย พี่นนท์โป๊มาทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกนี้ตูมอีกแล้วทำไงเนี่ย
ตัวใหญ่
โอ้
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ลูกโป่ง